สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอนะพี่น้องนะเป็นรถเข้าใหม่ของเดือนนี้นะพี่น้องนะรถเข้าใหม่เข้ามาสองคันเป็นกระบะตอนเดียว โตโยต้า Hilux Mighty X ราคาแค่หลักหมื่นเข้ามาสองคัน แล้วก็จะพาทุกท่านไปดูรถที่ยังเหลืออยู่ในเต็นท์ตอนนี้ด้วยว่าเป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรผมเคยรีวิวไว้แล้วรอบนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ดูไม่ทันก็จะรีวิวให้ดูอีกวันนี้นะพี่น้องนะเป็นรถเข้าใหม่ด้วยแล้วก็รถที่เหลืออยู่ด้วยนะตอนนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยว่ารถ จะสวยแค่ไหนมีรถอะไรกันบ้างนะพี่น้องนะคันแรกนะพี่น้องนะเป็นโตโยต้า Hilux Mighty X สีแดงคันนี้ขายตามสภาพ ป้ายทะเบียนพอพานสามหนึ่งเก้าศูนย์จังหวัดลำพูนนะครับรถคันนี้ ขายอยู่ในราคาแค่ เจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะครับคันนี้ เจ็ดหมื่น บาทถ้วน นะ อ่ารถขายตามสภาพเราไม่ได้เก็บงานเก็บสีให้นะพี่น้องนะนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับส่วนคลิปเต็มผมจะรีวิวเป็นคันๆไปนะครับคันนี้พาทุกท่านมาดูแบบคร่าวๆกันก่อนนะพี่น้องนะ สีก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังไม่มี liner ให้นะครับ อ่านะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เจ็ดหมื่น บาทถ้วน สีแดงคันนี้ขายตามสภาพสีเจ้าของเดิมเคยทำมาแล้ว คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะพี่น้องนะ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ เจ้าของเดิมมือเดียวป้ายแดงเลยขายอยู่ในราคาแค่ เจ็ดหมื่น บาทถ้วนรถจดทะเบียนปีสามหกนะครับคันนี้สีแดงคันนี้นะครับ และอีกคันนี้นะครับคันหนึ่ง Toyota Hilux Mighty X มีคอกสแตนเลสคันนี้สีแดง คันนี้ขายอยู่ในราคาแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาท แปดหมื่นห้าพัน บาทได้คอกสแตนเลส เก็บงานเก็บสีเก็บช่วงล่างให้เรียบร้อย นะครับวิ่งทางไกลได้สบาย รถคันนี้ป้ายทะเบียนบอยไม้คอควายสองสามสี่ศูนย์แม่ฮ่องสอน ขับจากเชียงใหม่ถึงสกลนครนะครับคันนี้สบายเลย เก็บงานเก็บสีแล้ว รถจดทะเบียนปีสามเก้าขายอยู่ในราคาแค่ แปดหมื่นห้าพัน บาท แปดหมื่นห้าพัน บาทได้คอกสแตนเลสนะครับได้กระบะ liner ยางดีสี่เส้นนะครับพร้อมใช้งานสีสวย นะครับ ด้านในสวยงามนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย อ่า แปดหมื่นห้าพัน บาท รถสวยๆพร้อมใช้งาน คลิปเต็มผมจะรีวิวอีกทอดหนึ่งนะครับ เอาแบบละเอียดละเอียดเอาแบบทุกซอกทุกมุมให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับ รับชมรับทราบกันเลยนะครับ อ่าแถบสติกเกอร์พวกไฟลงไฟเลี้ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับพร้อมใช้งาน แปดหมื่นห้าพัน บาทเก็บงานเก็บสีให้แล้ว รถสวยนะครับรถสวย แล้วสองคันนี้เป็นแคปนะพี่น้องนะเป็นแคปเป็น Isuzu ที เอฟ อาร์ เป็นแคป ผมรีวิวไว้แล้วรอบหนึ่งรีวิวไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับ รถยังอยู่นะครับสีขาวแล้วก็ สี อ่า ออกน้ำเงินคันนี้นะพี่น้องนะผมรีวิวไว้แล้วรอบหนึ่งสำหรับท่านใดที่ดูไม่ทัน สีขาวคันนี้นะครับป้ายทะเบียนบอยไม้จอจานสองสองห้าสอง จังหวัดเชียงใหม่ สีขาวคันนี้ ที เอฟ อาร์ ขายอยู่ในราคาแค่ แปดหมื่นสองพัน บาท แปดหมื่นสองพัน บาท สีขาวสวยงามนะครับ รถพร้อมใช้งาน ผมเคยรีวิวไว้แล้วรอบหนึ่งใครที่ดูไม่ทันก็เข้าไปดูได้ นะครับ สีสวยๆเดิมๆนะครับ Isuzu ที เอฟ อาร์ คันนี้ ด้านในสวยงาม แปดหมื่นสองพัน บาทนะพี่น้อง แปดหมื่นสองพัน บาท เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้ สวยๆกันเลยเป็นรถกระบะแคป มีกระบะ liner ให้ด้วยนะครับสวยงาม นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เชื้อเพลิงดีเซล เป็นรุ่น เอส แอล คันนี้นะครับ เอส แอล อ่าสีขาว Isuzu ที เอฟ อาร์ แปดหมื่นสองพัน บาทนะครับพี่น้องครับ แปดหมื่นสองพัน บาท สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ ใครอยากจะสอบถามก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่ะเบอร์โทรแปะไว้ใต้คลิปนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อนะครับ อ่า แล้วที่อีกคันนี้นะครับ ป้ายทะเบียนบอยไม้นอหนูเก้าสี่หกสองจังหวัดลำพูน นะครับจังหวัดลำพูน รถคันนี้ขายอยู่ในราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทได้พวงมาลัย power ได้แอร์ จดทะเบียนปีสามหกเชื้อเพลิงดีเซลเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ได้พวงมาลัย power ได้แอร์ รถพร้อมใช้งาน ยางดีสี่เส้นนะครับสีสวยเก็บงานเก็บเสียแล้ว อ่า Isuzu ที เอฟ อาร์ คันนี้นะครับ สวยๆงามๆนะครับสวยๆงามๆอ่าสีอาจจะสะท้อนแสงหน่อยด้วยเพราะว่าผมมาถ่ายตอน ช่วงแดดมันส่องมาทางด้านนี้พอดีนะครับ รถสวยๆนะครับพร้อมใช้งานเลยมีกระบะ liner ให้ด้วยมี roll bar ด้านหลังให้ด้วยนะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้วรอบนึงนะครับ รีวิวไว้แล้วรอบนึงใครที่ดูไม่ได้ก็ เดี๋ยวจะรีวิวอีกรอบนึงให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ สวยๆเลย Isuzu ที อาร์ คันนี้ นะครับยางดีสี่เส้น เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับรถพร้อมใช้งาน นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะที่รถยังมีอยู่นะตอนนี้คือ เป็นแคปสองคันนะครับ Isuzu ที เอฟ อาร์ สองคันแล้วก็เป็น Toyota Hilux Mighty X กระบะตอนเดียวอยู่สองคันนะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่ อ่าราคา เจ็ดหมื่น บาทแล้วก็ แปดหมื่นห้าพัน เก็บงานเก็บสีแล้วคันนี้มีคอกสแตนเลสให้ด้วยนะครับ อ่าส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับท่านใดที่อยากจะแวะมาดูรถก็ แวะมาดูได้นะครับแวะเข้ามาดูได้นะครับยินดีต้อนรับเต็นท์อยู่อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครนะครับหรือจะโทรมาสอบถามนะครับผมจะเอาเบอร์โทรไปไว้ใต้คลิปนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับคลิปนี้สมแบกขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ